กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน อยู่กับทีมงานทนายต้อย กับงานเทดิน ทำถนน ที่บ้านโนนสมบูรณ์ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ในเขตของตำบลสแก เปิดหัวเที่ยวแรกครับ ป๋าเซ็ง หน้างานนั้นค่อนข้างโหด เผลอไม่ได้ครับ เผลอเป็นติด ติดแบบจมมิดด้วยนะครับ จุดกลับลำ ป๋ายาวครับ แทรกเตอร์คูโบต้า MU 5702เคลียร์ทาง ระดับนั้นสูงเป็นเมตรแล้วครับ จากระดับดินที่อยู่ บางจุดก็ไม่ถึงครับจุดที่สูงอยู่แล้วก็ไม่ถึง อีกคันมารอแล้วครับ เสียภพ คันนี้ท่อดังลั่นครับ มีทางด้านของ ท่านทนายต้อยนะครับควบคุมดูแลหน้างาน มาแล้วครับ หนุ่มเวฟ โอ้เหยียบมาเต็มที่เลยครับ รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับเรียบร้อยไหม โอ้ หวาดเสียว ไปครับรถเปล่าครับ วิ่งตามกันออกไป ข้างหน้านั้นรู้สึกว่าจะเป็นหลุมแล้วนะครับ สภาพพื้นที่ เชอะแฉะไปหมดเลยครับ งานหน้าฝน ทีมงานทนายต้อย หยุดก็ไม่ได้ งวดมันไล่หลังครับทีมงานครับ ไปไหนนอนุ่น เบียร์น้อยมาแล้วครับเบียร์น้อย
ดีกันได้อยู่ก็มือใส่ยังไง บ่ได้ ผมแล้วเร็ว
โอ้รอดไม่รอดครับ มีกดไลค์ด้วยมีกดไลค์ด้วย
น้ำ
ตามมาครับพี่โกโก้ครับ โกโก้นี่ผมว่าไม่รอดแน่นอน หลุมลึกแล้วนะครับ โอ้ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดครับ แรงอยู่แรงอยู่
เดี๋ยวมันจะจมได้เลย ย่างเอาย่างเอา
ไปแล้วครับ ได้แค่เสียวครับ ช่วงนี้ รถเปล่ากลับมาแล้วครับ3 คันไล่ตูดกัน นี่แหละครับหลุมนี้แหละครับ รถหนักคันต่อไปนี่คิดหนักแน่นอน ใครเป็นเที่ยวต่อไปนี่รับรองครับ ว่าจะต้องล่วงแน่นอน น่าจะเป็นป๋ากานะครับเพราะป๋ากายังไม่มากับเขาสำหรับทีมงานทนายต้อย ชุดนี้ ไล่ตูดกันมาครับหนุ่มเวฟ เบียร์น้อย เบียร์น้อย ร้อยลีลา มัวแต่สับสามชาลืมหลุมเด้อ เบียร์น้อย เดี๋ยวปิดท้ายกันที่ปากกานะครับนู่นมาแล้วครับ รอปากกาแป๊บหนึ่ง ป๋ายาวมาเคลียร์ทางให้ก่อน ก่อนที่จะ มีภาพกีฬามันๆ ติดลมบ่อยๆนี่ก็เสียเวลาครับ รถนี่ก็ช้ำ เสียเวลาไม่พอ เสียหลายอย่างครับ เสียกำลังรถ รอดไม่รอดครับ โอ้เกือบหมด เกือบหมดครับ ไปแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นทั้งทุ่งนาแล้วก็ป่าอ้อย นี่จุดนี้เป็นป่าอ้อย โอ้นุ่นป่าเซงตามมาอีกแล้ว ดูป่าเซงไปด้วย เดี๋ยวค่อยปิดท้ายที่ป่าเซงแล้วกัน ดูทีครับรอดหรือเปล่า โอ้อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมดโอ้ สุดยอด ถ้าเครื่องดับหรือว่าหมดกำลังเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยครับ อยู่แน่นอน ดีว่าแรงไม่หมด ไปแล้วพอเทเสร็จแล้วก็นู่นนะครับไปกลับลำข้างหน้านู่นนะครับ หมดแล้ว เดี๋ยวรอดู คันต่อไปในช่วงต่อไปครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ